สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคยไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับได้มีการเผยแพร่ภาพนะครับของเจ้าเพนกวินเผือกที่กำลังเดินเล่นอยู่นะครับแล้วก็ยืนอยู่ท่ามกลางหิมะที่ตกในดินแดนแอนตาร์กติกาในช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา ทั้งนี้นะครับเพนกวินตัวดังกล่าวเป็นเพนกวินเพศเมียสายพันธุ์เจนทูซึ่งปกติแล้วสายพันธุ์นี้นะครับจะมีลักษณะเด่นที่ขนสีดำและสีขาวโดยมีจุดขาวที่มีลักษณะเฉพาะบนหัวนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับที่สภาพของนกเพนกวินตัวนี้นะครับมีสีเป็นขาวด่างๆก็เพราะความผิดปกติในการสร้างเม็ดสีผิวที่เรียกว่าสภาวะด่างซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญนะครับได้กล่าวว่าภาวะนี้เป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้ยากและสามารถปรากฏได้กับสัตว์สายพันธุ์ต่างๆและอาจจะทำให้สัตว์เหล่านี้กลายเป็นสัตว์ที่ถูกล่าโดยผู้ล่าได้อย่างง่าย สำนักข่าวซินหัวนะครับได้รายงานเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาในเมืองจูไห่มณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของประเทศจีนได้มีการเปิดตัวโลมา 3 หุ่นยนต์ช่วยชีวิตรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพช่วยให้ภารกิจการช่วยเหลือเป็นไปด้วยความรวดเร็วและชาญฉลาดยิ่งขึ้นเมื่อพบผู้คนตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับพลัดตกน้ำเพียงแค่โยนหุ่นยนต์โลมา 3 ลงไปในน้ำมันก็จะเปิดเครื่องเองโดยอัตโนมัติเคลื่อนที่ไปหาบุคคลเป้าหมายก่อนที่จะนำพาผู้ประสบภัยไปยังพื้นที่ปลอดภัยทั้งนี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์รุ่นก่อนนะครับเจ้าโลมา 3 มีขนาดเล็กลง 15% และมีความว่องไวนะครับเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าและสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วถึง 7 เมตรต่อวินาที สำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้รายงานจากกรุงโซลที่ประเทศเกาหลีใต้ว่าสำนักข่าวกลางเกาหลีกระบอกเสียงของรัฐบาลเปียงยางได้รายงานความสำเร็จในการทดสอบประสิทธิภาพของขีปนาวุธพิสัยกลางที่ติดตั้งหัวรบควบคุมการหลบหลีกที่มีความเร็วเหนือเสียง โดยขีปนาวุธลูกดังกล่าวนะครับสามารถเคลื่อนที่ได้ไกลถึงประมาณ 1,000 กิโลเมตร ก่อนที่มันจะตกลงสู่ทะเลตะวันออก ทั้งนี้นะครับด้านนายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือนะครับได้กล่าวว่าไม่มีความมุ่งมั่นที่จะหลีกเลี่ยงสงครามกับเกาหลีใต้พร้อมเตือนนะครับว่าเกาหลีเหนือพร้อมตอบโต้อย่างทันควันหากเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาเป็นฝ่ายที่พยายามใช้มาตรการทางทหารกับเกาหลีเหนือก่อน จากผู้ใช้ TikTok นะครับที่มีบัญชีชื่อว่าคงสุนันท์ทยคำซึ่งเป็นคุณครูในอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ที่ได้โพสต์คลิปรีวิวบ้านพักครูโดยในโพสต์นะครับได้ระบุข้อความไว้ว่า ครูใหม่ที่ย้ายมาแล้วไปเขียนจองห้องพัก ทางโรงเรียนได้แจ้งว่ามีบ้านว่างหนึ่งหลังเราดีใจมากจึงพากันรีบไปดูโดยครูสาว4คนที่เพิ่งย้ายมาประจำโรงเรียนได้พากันไปดูบ้านพักครูที่ว่างอยู่หนึ่งหลัง เมื่อดูแล้วนะครับถึงกับตกใจเพราะว่าเป็นบ้านไม้เก่าเหมือนบ้านร้างที่ไม่มีคนอาศัยอยู่มานานมีทั้งฝุ่นเกาะเต็มบ้านบางห้องก็ผุพังแต่สภาพโดยรวมพากันบอกว่าโอเคแค่ทำความสะอาดก็อยู่ได้แล้ว สรุปทุกอย่างดีหมดจึงพากันตัดสินใจนะครับเช่าห้องด้านชาวเน็ตก็แห่แซวนะครับรอฟังเรื่องเล่าใน The Ghost นะครับคุณครู จากกรณีคลิปไวรัลที่มีผู้โพสต์ภาพและคลิปจากการท่องเที่ยวบึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรีว่ามีบรรยากาศที่สุดเงียบเหงาจึงอยากให้คนมาเที่ยวกันเยอะๆเพราะว่ามีแต่ของดีแต่ไม่ค่อยรู้ล่าสุดนะครับชาวเน็ตที่ได้ดูนะครับก็ต่างเข้ามาแชร์เรื่องราวดังกล่าวออกไปเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวจนกลายเป็นกระแสไวรัลอย่างรวดเร็วบนโลกโซเชียลนะครับโดยชาวเน็ตส่วนหนึ่งต่างก็ระบุว่า จะเดินทางไปเที่ยวบึงฉวากเพื่อให้ที่นี่มีบรรยากาศกลับมาคึกคักอีกครั้งก่อนที่ในเวลาต่อมานะครับทางด้านเพจ Facebook สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติจะได้ออกมาโพสต์ภาพคนที่แห่กันเข้ามาเที่ยวบึงฉวากกันอย่างคึกคัก เรียกได้ว่าพลังโซเชียลนั้นนะครับส่งผลอันยิ่งใหญ่จริงๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand